ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า บทที่หกร้อยสามสิบ เธอไม่เคยใกล้ชิดเพศตรงข้ามมากเท่านี้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ตอนนี้มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมแม้ว่ากลิ่นคล้ายโค้กจะปกปิดออร่าของถังซานแต่เมื่อผิวหนังถูกเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆเธอก็ยิ่งอายมากขึ้น เมื่อลอกจนสุดเอวเหมยกงจือลังเลใจว่าควรทำอย่างไรหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอก็เริ่มจากด้านล่างและเริ่มลอกเปลือกไม่เกรียมตามหลังเท้าจนถึงต้นขา จากนั้นเธอก็หลับตาและขึ้นไปต่อไปเพื่อลอกเปลือกที่ไม่เกรียมออกให้ขาว เธอไม่หยุดจนถึงต้นขาและด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อย เธอดึงผ้าห่มมาคลุมเขา คุณ ที่เหลือฉันทำเองได้ เมื่อรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงของถังซานแล้วส่งเสียงหายใจที่สม่ำเสมอ เหมยกงจือก็สงบลง เหมยกงจือพบไม้กวาดทำความสะอาด กวาดเปลือกไม่เกรียมที่ปอกเปลือกแล้วโยนทิ้ง จากนั้นมาที่ถังซานอีกครั้งจับข้อมืออีกครั้งรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของเลือดในร่างกายของเขา ในเวลานี้เหมยกงจือทะเลแห่งวิญญาณได้แปรสภาพเป็นทะเลแห่งสติ และการปฐมนิเทศนั้นเฉียบแหลมขึ้นมากโดยธรรมชาติ เธอพบว่าแม้ว่าความผันผวนของกี้และเลือดในร่างกายของถังซานจะค่อนข้างอ่อนแอ แต่ก็มีเสถียรภาพมากและพลังของเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือดูเหมือนว่าจะมีพลังงานพิเศษเกิดขึ้นในร่างกายของเขาตลอดเวลา ผิวของเขาซึ่งเริ่มเป็นสีแดงอ่อนในตอนแรกนั้นโดยพื้นฐานแล้วกลับมาเป็นปกติ หากคุณมองใกล้ๆคุณจะเห็นรัศมีสีทองจางๆริบหรี่อยู่ใต้ผิวหนังของเขา ร่างกายของเขาแข็งแกร่งมาก เมื่อต้องเผชิญกับฟ้าร้องอันทรงพลังนี้ในที่สุดเขาก็รอดชีวิตมาได้แข็งแกร่งจริงๆ เขาสามารถกอบกู้โลกได้เสมอและตราบใดที่เขาอยู่กับเขาดูเหมือนว่าเขาจะสามารถทำทุกอย่างให้ถูกต้องได้ แม้ว่าถังซานจะดูอ่อนแอมากในเวลานี้ เพียงแค่จับข้อมือของเขาเหมยกงจือก็รู้สึกมั่นคงเป็นพิเศษ เธอชอบความรู้สึกนี้มากบางทีสิ่งที่ดีที่สุดที่บุคคลหนึ่งสามารถทำได้กับคนคนหนึ่งคือการทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย หลังจากยืนยันว่าถังซานไม่เป็นไร เหมยกงจือก็ผ่อนคลายเล็กน้อยจากนั้นเธอก็ดูสถานการณ์ของตัวเองและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างเงียบๆ หลังจากประสบกับพลังทั้งหกอันทรงพลัง แปดถิ่นทุรกันดารและปีศาจทองคำร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากรับบัพติศมาโดยความทุกข์ทรมานจากสายฟ้า พูดได้เลยว่าร่างกายของเธอได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างแผ่นดินไหว การเปลี่ยนแปลงนั้นยิ่งใหญ่มากแม้กระทั่งเธอเองค่อนข้างไม่น่าเชื่อ หลังจากที่ทะเลแห่งวิญญาณได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ทะเลแห่งสติในเวลานี้ทำให้เธอรู้สึกว่ามันไร้ขอบเขตและกว้างใหญ่ไพศาล และดูเหมือนว่าจะมีท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวพิเศษในสมองของเธอ และดวงดาวต่างๆริบหรี่ในท้องฟ้า ในแสงดาวนี้ดาบยาวที่เปล่งแสงสีแดงถูกแขวนไว้อย่างภาคภูมิใจ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวไม่ควรมีขอบเขต แต่เนื่องจากมันถูกระงับอยู่ที่นั่น ทะเลแห่งสติจึงดูเหมือนจะมีศูนย์กลาง ด้วยแรงฉุดเพียงเล็กน้อยเหมยกงจือรู้สึกชัดเจนว่าจิตสำนึกของเขาขยายออกไปไกลและกว้าง และเขาสามารถครอบคลุมสถานที่อันไกลโพ้นได้ในทันที หลังจากสัมผัสถึงจิตสำนึกของเธอ ธาตุอวกาศทั้งหมดจะไหลเข้าสู่ร่างกายของเธออย่างเป็นธรรมชาติ ดูเหมือนนะว่าไม่จำเป็นต้องฝึกฝนอย่างจงใจเลยและการฝึกฝนของเธอก็ดีขึ้นโดยธรรมชาติ สมรรถภาพทางกายของเธอดีขึ้นมากเช่นกัน และสายเลือดสองสายที่แต่เดิมมีความแตกต่างกันดูเหมือนจะรวมเข้าด้วยกันในระดับหนึ่งในเวลานี้ ระหว่างท่าทางดูเหมือนนะว่าคุณสามารถกำหนดกฎเกณฑ์สำหรับทุกสิ่งรอบตัวคุณได้ ความรู้สึกนี้แปลกมากแต่ก็ราบรื่นมากทุกอย่างดูเหมือนจะเข้าที่และเธอยังคงรู้สึกได้ว่าร่างกายของเธอยังคงเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และฟ้าร้องยังคงมีพลังมากมายในร่างกายของเธอ เปลี่ยนแปลงร่างกายของเธออย่างต่อเนื่องและทำให้มันมีวิวัฒนาการ เธอพบว่าเธอดูสูงขึ้นเล็กน้อยและผมยาวของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท แม้เมื่อพลังแห่งเลือดถูกดึงออกมา มันก็ยังคงเป็นสีดำหลังจากภัยพิบัติสายเลือดมนุษย์ครอบครองตำแหน่งที่โดดเด่นอย่างแท้จริง และการเปลี่ยนแปลงของนกยูงและการเปลี่ยนแปลงของเสือขาวดูเหมือนจะเป็นเพียงความสามารถของพวกเขาเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยพลังของร่างกายและสายเลือดของเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก แต่เหมยกงจือยังคงสามารถมั่นใจได้ว่าเขาได้เปลี่ยนแปลงมากที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดในห้วงจิตสำนึก ดาบอสูรเทพอสูรกลืนกระบี่เพลิงศักดิ์สิทธิ์และความตั้งใจของดาบก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ตอนนี้เธอรู้สึกได้ถึงความคลุมเครือว่าที่ไหนสักแห่งที่อยู่ห่างไกล ร่างของดาบปีศาจเทพอสูรกำลังเข้าใกล้เธอด้วยความเร็วที่น่าตกใจ แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนนกว่าที่ดาบอาชูราจะมาถึง แต่เธอก็มั่นใจว่าจิตสำนึกของเธอแข็งแกร่งขึ้น เธอก็จะได้เห็นมันเร็วขึ้น ขนนกสวรรค์กำลังนอนเงียบๆและตรงไปตรงมาในทะเลแห่งสติในมุมเล็กๆแม้จะดูน่าสมเพชเล็กน้อยต่อหน้าดาบอสูรอาชูราที่เปล่งออร่าอันทรงพลัง ตอนนี้มันเหมือนกับลูกสะใภ้ตัวน้อยที่โกรธแค้น เหมยกงจือเข้าใจอย่างคลุมเครือว่าเหตุผลที่สายเลือดมนุษย์มีบทบาทนำในตอนนี้มากกว่าสายเลือดนกยูงหรือสายเลือดเสือขาว มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากกับการเลือกที่จะรวมดาบอาชูราและเจตจำนงดาบให้เป็นของตัวเอง อาวุธศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่านั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าดาบอาชูราเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมา อันที่จริงแม้แต่เหมยกงจือเองก็ไม่รู้ว่าเขาแข็งแกร่งเพียงใดหลังจากก้าวข้ามภัยพิบัติ เมื่อคิดถึงความแข็งแกร่งเธอนึกถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวเองโดยธรรมชาติ เธอยืนขึ้นอย่างเงียบๆและเดินออกจากห้องของถังซาน ซูฉินรออยู่ข้างนอกเมื่อเห็นเหมยกงจือออกมาเขาก็ปลอบโยน อย่ากังวลมากนักสัญญาณชีพของเขายังคงอยู่ที่นั่น รอให้เขาฟื้นตัวอย่างช้าๆในตอนนี้ เหมยกงจือกล่าวว่า เขาจะสบายดีว่าแต่แม่ผมอยู่ในอาการโคม่ามานานแค่ไหนแล้ว พิธีจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ ซูฉินกล่าวว่า เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หลังจากกลับมาพ่อของคุณประกาศว่าพิธีรับมรดกปรมาจารย์จะเลื่อนออกไปเป็นเวลาห้าวัน สิ่งนี้ไม่ดีสำหรับคุณแต่พ่อของคุณบอกว่าคุณสามารถอยู่รอดได้ ภัยพิบัติไม่มีการต่อต้านใดสามารถหยุดคุณได้ เมื่อกลับมาในวันนั้นเขาตื่นเต้นมากและเขาพูดอยู่เสมอว่าเขาไม่เคยเห็นอะไรมาก่อน วันนั้นฉันทำให้แม่ของฉันตกใจแทบตาย ฉันกำลังดูก้อนเมฆอันน่าสะพรึงกลัวริมทะเล จริงๆ เหมยกงจือมองกลับไปที่ห้องของถังซานและพูดเบาๆว่า ขอบคุณเขาถ้าไม่ใช่สำหรับเขาฉันคงจะ เนื่องจากจะไม่มีการจัดพิธีในขณะนี้ ฉันจะอยู่ที่นี่กับเขาและดูแลเขาให้ดีขึ้น คุณสามารถขอให้ใครสักคนเอาน้ำอุ่นมาให้ฉัน แล้วฉันจะเช็ดตัวให้ ซูฉินเปิดปากของเธอและต้องการเกลี้ยกล่อมคำสองสามคำ แต่เธอก็ยังไม่ได้พูดใช่แล้วหากปราศจากถังซานก็ไม่มีลูกสาวคนใดที่จะก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จได้ เมื่อเห็นถังซานเช่นนี้ซูฉินไม่ได้มองโลกในแง่ดีแต่เธอก็พยักหน้าเห็นด้วยและเดินไปแสดงตัว เหมยกงจือกลับมาที่ห้องของถังซาน ดึงเก้าอี้ไปที่ด้านข้างของเตียง และนั่งข้างเตียงเฝ้าดูเขาอย่างเงียบๆหลังจากที่โคกจากชั้นนอกของร่างกายหลุดออกไป เมื่อผิวหนังฟื้นตัวถังซานก็ดูดูดี แม้ว่าออร่าของเลือดจะยังอ่อนอยู่เล็กน้อย ในเวลานี้ถังซานตื่นขึ้นจริงๆ อันที่จริงเขาตื่นมาระยะหนึ่งแล้วก่อนที่เหมยกงจือจะมาถึง วันนั้นเมื่อฟ้าร้องโจมตีแม้ว่าคลื่นลมผกผันได้สลายพลังแห่งความทุกข์ยากเกือบทั้งหมดด้วยพลังของดาบอาชูราในที่สุดเส้นทางก็เปิดขึ้น แต่ก็ยังมีพลังอยู่มากแห่งความทุกข์ระทมตกอยู่กับเขา ในเวลานั้นสมองของถังซานก็ว่างเปล่าไปแล้วแต่จิตสำนึกของเขาเองก็ปกป้องร่างกายของเขาเช่นกัน การฉายภาพตรีศูลปกป้องทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาและของเหลวไฟท้องฟ้าที่มีสีสันและสัญญาณบอกเวลาก็มีบทบาทที่ดีทำให้ฟ้าร้องมาช้ากว่าและส่วนหนึ่งของมันถูกนำลงสู่ทะเล บทที่หกร้อยสามสิบเอ็ดถึงกระนั้นพลังของความยากลำบากจากสวรรค์และปฐพีของหลิวเหอก็น่ากลัวอย่างยิ่งทำให้ร่างกายของถังซานกลายเป็นถ่าน ในกระบวนการนี้เผิงหลงมีบทบาทอย่างมากแม้จะเผชิญกับภัยพิบัติเผิงหลงได้กลืนกินพลังแห่งความทุกข์ยากของฟ้าร้องเพื่อทำให้อารมณ์ดีขึ้นและรวมเข้ากับตัวเขาเอง เริ่มต้นจากพลังของฟ้าร้องจนถึงจุดสิ้นสุดของฟ้าร้องครั้งสุดท้ายการแปลงเผิงหลงของถังซานได้กลืนกินพลังของสายฟ้ามาโดยตลอดและครั้งสุดท้ายนี้รุนแรงเกินกว่าจะกลืนได้ทั้งหมดในคราวเดียวแต่ถึงกระนั้นก็ยังดูดซับพลังแห่งความทุกข์ยากจากสายฟ้าได้มาก เมื่อถังซานตื่นขึ้นเขารู้สึกชัดเจนว่าในร่างกายของเขารอยเลือดอื่นๆนั้นอยู่ในสภาพคล้ายกับการพักตัวมีเพียงเครื่องหมายการเปลี่ยนแปลงของเผิงหลงเช่นดวงอาทิตย์ดวงเล็กในจุดตันเถียนของเขาเท่านั้นที่บานสะพรั่งสดใสกว่าเมื่อก่อน ถังซานรู้สึกว่าสิ่งนี้ดูเหมือนจะพัฒนาจนเกือบจะถึงระดับพระเจ้าแล้ว มีวิญญาณชั่วร้ายที่ทรงพลังอยู่ข้างใน พลังสายฟ้าทุกรูปแบบจากหกความสามัคคีและแปดภัยพิบัติปีศาจทองคำที่มีอยู่ในนั้น แอลมันกำลังถูกกลืนกินขึ้นทีละนิดมันก็จริงนะหยาบคาย การเพาะปลูกของเขาเองยังไม่ถึงระดับพระเจ้าแล้วสายเลือดของแบรนด์เปลี่ยนไปเป็นระดับพระเจ้าได้อย่างไรถังซานเริ่มคิดอย่างสงบในขณะที่ตกใจ ในไม่ช้าเขาก็เข้าใจว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น สิ่งมีชีวิตบนดาวใดๆจะได้รับผลกระทบจากดาวและดาวจะไม่อนุญาตให้สิ่งมีชีวิตภายในตัวมันเกินขีดจำกัด เนื่องจากที่ทวีปนางฟ้าตั้งอยู่นั้นมีพลังเพียงพออยู่แล้ว จึงเป็นไปได้ที่จะสร้างบุคคลที่แข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิ แต่ถึงกระนั้นก็มีขีดจำกัดสูงสุด เมื่อถังซานรวมเข้ากับแบรนด์ของเผิงหลงศักยภาพขององค์การเปลี่ยนแปลงเผิงหลงก็เกินขีดจำกัดนี้ ดังนั้นถังซานจึงได้พบกับฟันเฟืองที่แข็งแกร่งในเวลานั้น ถ้าไม่ใช่เพราะอาวุธระดับเทพของถังซานที่บังคับทำลายล้างดาว การเปลี่ยนแปลงของเผิงหลงจะไม่ปรากฏขึ้นเลย และเขาอาจจะถูกทำลายไปพร้อมๆกัน แต่ภายหลังการเปลี่ยนแปลงของเผิงหลงได้เสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลง ในแง่หนึ่งการเปลี่ยนแปลงของเผิงหลงได้ก้าวข้ามข้อจำกัดของดาวนี้ จากนั้นถังซานได้ช่วยเหมยกงจือรักษาหายนะเผิงหลงดูดซับพลังแห่งความทุกข์ยากด้วยฟ้าร้องด้วยตัวเขาเองและเขายังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์นี้แปลกมากแต่มันเพิ่งเกิดขึ้นจากมุมมองขององค์การเปลี่ยนแปลงเผิงหลงล้วนๆได้เสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงเชิงวิวัฒนาการแล้ว แม้ว่าจะไม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นระดับพระเจ้าที่แท้จริง แต่ก็ไม่ได้ด้อยกว่าอาณาจักรระดับพระเจ้าทั่วไปเลย นี่ยังคงเป็นหลักฐานขององค์การเพิกเฉยต่อมัน สุดยอดพลังสายเลือดดาว ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังของเผิงหลงแม้ว่าชีวิตของถังซานจะไม่สามารถถูกฆ่าได้ในการปล้นครั้งสุดท้าย ร่างกายของเขาอาจจะถูกทำลายท้ายที่สุดตรีศูลทองคำมีเพียงส่วนหนึ่งของเจตจำนงของพระเจ้า และเป็นการดีที่จะสามารถปกป้องทะเลจิตวิญญาณของถังซานอย่างไรก็ตาม พลังป้องกันที่แข็งแกร่งของเผิงหลงยังปกป้องต้นกำเนิดของร่างกายของเขาอีกด้วย แม้ว่าพื้นผิวของร่างกายของเขาได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในขณะนี้เผิงหลงได้ซ่อมแซมร่างกายของเขาตลอดเวลา การซ่อมแซมจากภายในสู่ภายนอกร่างกายของถังซานภายใต้โคกยังคงฟื้นคืนชีพตั้งแต่อวัยวะภายในไปจนถึงเส้นเมริเดียน กระดูกและสุดท้ายคือผิวหนัง ดังนั้นเมื่อเหมยกงจือมาถึงเผิงหลงได้ซ่อมแซมร่างกายของถังซานเกือบจะดีในสภาพนี้ หน้าที่ทางร่างกายของถังซานได้รับการฟื้นฟูโดยพื้นฐานแล้ว และเขาเริ่มสามารถใช้วิชาเสวียนเทียนเพื่อฟื้นฟูตัวเองได้ การเปลี่ยนแปลงของเผิงหลงนั้นทรงพลังอย่างแท้จริงและเครื่องหมายสายเลือดอื่นๆได้รับผลกระทบอย่างมากจากผลกระทบของความทุกข์ทรมานจากฟ้าร้อง แต่ด้วยพี่ใหญ่ของมันหลังจากดูดซับพลังของความทุกข์ยากฟ้าร้องลมหายใจที่ปล่อยออกมาสามารถช่วยเครื่องหมายสายเลือดอื่นๆได้จริงๆเพื่อให้เครื่องหมายสายเลือดอื่นๆก็จะค่อยๆฟื้นตัวเช่นกัน สำหรับถังซานการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในครั้งนี้คือความสำนึกแห่งสวรรค์เพื่อช่วยให้เหมยกงจือประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามหายนะไม่ว่าจะเป็นการใช้สัญญาณบอกเวลาการร่ายพรจากเทพสมุทรหรือเปิดใช้งานดาบอสุราในที่สุดทั้งหมดต้องใช้จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ ปฏิบัติการต่อเนื่องนี้เกือบจะหมดสติของเขาและเขาต้องบังคับฐานการฝึกฝนของตนเองไม่ให้พังทลายเพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้น ภัยพิบัติจากฟ้าร้องที่ดึงดูดโดยเหมยกงจือนั้นทรงพลังมากในฐานะคนนอกเขาก็มีสายเลือดที่ยอดเยี่ยมเช่นกันเมื่อเกิดภัยพิบัติจากฟ้าร้องถังซานเข้าใจดีว่ามหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นสถานที่ฝังศพของเขาและไม่มีความบังเอิญอย่างแน่นอน ในเวลานี้ร่างกายของถังซานค่อยๆฟื้นตัวแต่จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขามีขนาดเล็กอย่างน่าสมเพชและนี่คือสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้สติสัมปชัญญะที่หลงเหลืออยู่เล็กน้อยแม้จะเหมือนกับสภาพที่เขาเคยเป็นตอนที่เขาเพิ่งเกิดใหม่บนดาวดวงนี้ก็ยังอ่อนแอจนไม่สามารถอ่อนแอได้ แต่ที่ต่างจากครั้งนั้นคือตอนนี้พลังจิตของเขาแข็งแกร่งเพียงพอแล้วเขายังเทียบเท่ากับการติดตามเหมยกงจื่อเพื่อรับบัพติศมาด้วยความทุกข์ทรมานจากฟ้าร้องในกระบวนการรับบัพติศมาจากความทุกข์ยากของฟ้าร้องพลังจิตของเขาก็ยังมีความละเอียดอ่อนอีกด้วยได้รับผลกระทบ การฟื้นตัวของสติเป็นเรื่องของเวลามากกว่าและต้องดีกว่าเมื่อครั้งแรกที่มาถึงดาวดวงนี้มาก เหมยกงจือออกไปและกลับมาถังซานรู้สึกได้ตราบใดที่เธออยู่เคียงข้างเขาเขารู้สึกว่าหัวใจของเขามั่นคงเป็นพิเศษและดูเหมือนนะว่าพลังของเลือดในร่างกายของเขาจะไหลลื่นขึ้นมาก ไม่นานหลังจากนั้นซูฉินก็เดินเข้าไปพร้อมกับอ่างน้ำอุ่น อะเธออดไม่ได้ที่จะผงะเมื่อเห็นใบหน้าของถังซานบนเตียงเขา เหมยกงจือพูดเบาๆว่าลดเสียงลงร่างกายของเขากำลังซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลาเปลือกโคกด้านนอกหลุดออกมาเผยให้เห็นผิวใหม่คงจะดีถ้าเขาพักผ่อนให้เพียงพอ ซูฉินรู้สึกเพียงว่าตั้งแต่เหมยกงจือก้าวข้ามการโจรกรรมและปรากฏกลุ่มเมฆการโจรกรรมที่ทรงพลังความรู้ความเข้าใจของเธอก็ถูกโค่นล้มอย่างต่อเนื่องคนถูกฟ้าผ่าด้วยความทุกข์ยากและร่างกายของเขาเกือบจะเป็นฐานแล้วมันจะยังเติบโตได้อย่างไรนี่มันไม่ใช่มนุษย์ แต่แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ดีไปพักผ่อนเถอะฉันจะดูแลเขาที่นี่เหมยกงจือพูดกับแม่ของเขา ตื่นได้แล้วอย่าเพิ่งเหนื่อยนะฉันจะไปหาอะไรให้กินแล้วฉันจะเอามาให้คุณทีหลัง ขอบคุณค่ะแม่เหมยกงจือกอดแม่ของเขาในเวลานี้เธอตัดสินใจได้แล้วและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ เมื่อเห็นรูปลักษณ์ของลูกสาวของเธอที่ดูน่าดึงดูดยิ่งขึ้นซูฉินลูบผมยาวของเธอถอนหายใจเบาๆและพูดว่าคุณยังเด็กมากและความกดดันที่คุณมีมากเกินไป ไม่ต้องกลัวเขายังช่วยฉันอยู่อีก เหมยกงจือหัวเราะและชี้ไปที่ถังซานบนเตียง อืม ซูฉินออกไปซื้ออาหารและเหมยกงจือเริ่มทำความสะอาดผิวของถังซานด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่องรอยที่โคกทิ้งไว้ เธอเช็ดทำความสะอาดอย่างระมัดระวัง หลังจากช่วยถังซานทำความสะอาดร่างกายทั้งหมด ใบหน้าของเหมยกงจือก็แดงเหมือนผลแอปเปิลสุก แม้แต่ผ้าปูที่นอนก็เปลี่ยนให้เขา และเขารู้สึกว่าเขาน่าจะสบายกว่า เหมยกงจือคิดกับตัวเอง ซูฉินนำอาหารมาให้และเหมยกงจือก็กินบางอย่างส่วนใหญ่ดื่มน้ำซุปและไม่กินมากเกินไปเธอบรรลุระดับพระเจ้าแล้วและเธอสามารถอยู่รอดได้โดยการดูดซับพลังงานทางจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกในอากาศและความต้องการอาหารของเธอก็ลดลง ด้วยจิตสำนึกแห่งสวรรค์เพียงเล็กน้อยองค์ประกอบแอทริบิวต์อวกาศในอากาศจะรวมตัวกันเข้าหาเธอโดยธรรมชาติความรู้สึกนั้นวิเศษมากราวกับว่าสถานที่ที่เธอสามารถรับรู้ได้นั้นเป็นโดเมนของเธอเอง หลังจากที่แม่ของเขาจากไปเหมยกงจือก็นั่งข้างเตียงและเริ่มใช้ประสาทสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อสำรวจทะเลวิญญาณของถังซานแม้ว่าดูเหมือนว่าเขาจะฟื้นคืนสติมาก่อนแต่เธอก็สัมผัสได้ว่าจิตใจของเขาแปรปรวนเล็กน้อยกว่านั้นเล็กน้อยสภาพร่างกายของเขาแย่ลงมาก